แกงทุกวันเลยทุกคน วานนี้แกงหน่อไม้ มื้อนี้ อ่อนอร่อยอยู่ ต้มปูต้มปลา อันนี้จะแม่นต้มปูต้มปลาทุกคน มีปู
เฮาแลกูดนะ
สบายดีทุกคน สบายดีตอนเที่ยงๆ มื้อนี้หล่าน้อยกะอยู่เฮือนทุกคนเอ้ย บ่ได้ไปทางเลอ เพราะหล่าน้อยบ่สบาย หล่าน้อยจิมาเฮ็ดกินก่อน เฮาจิเฮ็ดกินแกงหน่อเลาทุกคน หน่อเลานะสาวหามาเมื่อวานนี้ เอาใส่ตู้เย็นไว้ เพราะหล่าน้อยเป็นไข้แต่เมื่อวานนี้ทุกคนเอ้ย ยังบ่เซา ยังบ่ดี กินยากะเมื่อหลายแล้ว กะยังคือเก่า นี่หล่าน้อยซื้อน้ำส้มมาเฮ้อเมื่อกี้นี้ กับซื้อนมไวตามิล ถ้าฟังเบิ่งทุกคน ถ้ายังบ่เซากะมื้ออื่นได้ บางทีได้พาพ่อน้อยไปโฮงหมอ มาเฮ็ดกินก่อนบัดนี้ เฮ็ดกิน กินข้าวงายทุกคนเอ้ย แช่น้ำก่อนทุกคน มันบ่แม่นกระดูกอันนั้น ซี้นทุกคนเอ้ย ซี้นหมู ซื้อเอา เบิดนี้ 100 บาท อากาศเปลี่ยนแปลงทุกคนเอ้ย หนาวเดือน 4 เดือน 5 ลมหนาว คนเฮากะบ่สบาย พ่อน้อยไข้ได้ 3 มื้อนี้แล้วทุกคนเอ้ย กินยากินไปเลยกะยังคือเก่าอยู่ ไข้แน่แล้วกะกินข้าวกะบ่แซ่บ เจ็บแอวแน่ กินข้าวกินน้ำกะขมทุกคน เฮาไข้นะ เฮาน้อยกะเคยไข้อยู่ เคยเป็นอยู่ กินพีเดอกะขม อันนี้กะต้มน้ำฮ้อนเฮ้อพ่อน้อย เจ็บแอวแล้วกะต้มน้ำฮ้อนเฮ้อทุกคน น้ำหะไหม เหล้าก็หลายเติบ หน่อตุยๆ เลยนะทุกคนเลยนะ แกงแซ่บๆ เลย อ้าย ลม อากาศมื้อนี้แฮงหนาวทุกคน บ่แดดเลย เมื่อวานนี้ยังมีแดด แต่อยู่มื้อนี้เนี่ยบ่มีแดดเลย ครึ้มตั้งแต่มื้อเช้านี่ ฮอดเที่ยงมาแล้วก็ยังครึ้มอยู่ คือฝนสิตกนี่ ซอยซี้นก่อนบัดนี้ น้ำฮ้อนก็ฟดละ หาไว้ หม้อฟดละ เอาซี้นหมูลงก่อน ตำข้าวเบือเสิร์ฟก่อน บาดนี้เสิร์ฟมาคิดดิบ มื้อนี้เสิร์ฟมาคิดห้าว ขຽວຄັກມື້ນີ້ ຍານາງ. เฮาเอานางเลาซะก่อนบัดนี้นะ เพราะว่าสิเสิร์ฟพร้อมกัน พัดหน่อเลาเฮาสิส้มทุกคนเอ้ย ก็เป็นสีแดงๆ ได้ เพราะว่าใบไว้แต่วานนี้ละ เอาเข้าตู้เย็นไว้ แดงซื่อๆ ได้ทุกคน มันบ่ได้เอา มันเป็นสีแดงๆ ซื่อๆ สีช้ำๆ โอ้ เต็มหม้อเนาะ กึดไว้ก่อน อ่อนอะละแล้วทุกคน เลาเฮาก็สุกแล้ว เดี๋ยวเสิร์ฟข้าวเบือก่อน โบ่งหนึ่ง โน่เด้ แม่เฒ่าเว้า <laughs> ปลาแดกนัวๆ กินส้มมะม่วงนะแซ่บได้ บ่ส้มเลยมะม่วง แกงทุกวันเลยทุกคน วานนี้แกงหน่อไม้ มื้อนี้แกงหน่อเลา แซ่บๆ เลย นั่นแหละจังไปอะเนาะ โอ้ อีนาจ้าง สาวตุลาไปกดมันต้นมื้อนี้ทุกคนเลย ไปกดมันต้นซอยนาอยู่ผาย แม่นเลย นาจ้าง 20,000 ว่ะ มื้อ 20,000 มื้อหนึ่ง 40 บาท โง่กันหลายเด้อทุกคน แต่แซวๆ อยู่มากินมะม่วงหล่น ฮู้ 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 เยอะขึ้น เยอะขึ้น ได้มะม่วงไข่เขากะ แย่ง ซ้องแย่งแรงกันได้ทุกคนเอ้ย <laughs> แย่งมะม่วงไข่ สุกแล้วทุกคน อ่อนงามดีน้องเหล่ากันทุกคนเอ้ย น้องเหล่ากันนะ อ่อนอร่อยอยู่ ตักก่อน หน่อไม้ก็มีอยู่สองสามอัน นี่โหเต้ เต็มถ้วยเลยทุกคน นี่ อันนี้ปิ้งทุกคน ปิ้ง ปิ้งหนึ่ง แกงสุกแล้วก็ปิ้งซี้นต่อทุกคน เฮาแบ่งปิ้งนี่แกงนี่ นี่ ปิ้งซี้นนะก็สุกแล้ว ซอยก่อนบัดนี้ พาข้าวเฮาแล้วแล้วทุกคน นี่ทอดไข่เมื่อเช้านี้พร้อม ปิ้งซี้นแล้วก็แกงหน่อลาวเสื้อซี้นหมู แจ่วปลาแดกจ้ำหน่อข่าแซ่บๆ นะทุกคน มาเด้อทุกคน มากินข้าวเที่ยงนำกัน
ไปคือสิกลับล่ะ
หาทองจีนุ่มกับบ่สดได้หาตู้เย็นเหรอ
ซี้นหมู เอา
ซื้อหานสว่าง
ซื้อหานเขาเจ้า
กิน
พอมือยังมางำบ่
ในเช่นกันยัง
ตัวยางกูหอยบ่หายเนี่ย
ไปเบิ่งนั่นมาเช่น
แซ่บๆทุกคน
แต่ในกำไอ้เรื่องเพิ่นมาเยอะเพิ่นมาไอ้ตัว
ไม่เยอะเด้ แม่งว่าฟังเขาตามบ้าง
มีนะบ่าวพร้อมทุกคน
หายได้อย่าง
เบาดิ้งน่ะไปคูดเบ้าอีแล้วมื้อนี้กับท่านมาแต่คูดเบ้า
พี่ไหนเบ้าอยู่แล้ว
ไม่รีบบ่ เขาจะไม่อยู่นี่นะ หาพร้อมนะ นี่เขาแบบจะไม่ลืมเลยไม่รู้เลย สถานไม่หรือว่าอยู่ได้ป่ะ
ก็ถาม
ป้าอ่ะ เออมาแรงอ่ะ
ร้อยบ่าวเฮอนะบ่าวเฮ็ดตุเฮอทุกคน พอพลานหนังเด่น
มันเบิ่ง
โมกูมาแต่เธอก็อยู่ในเตียงหัน เฮ็ดตุเป็น
จบง่ายเลยเหรอจบเลยเออจ้าแล้ว จบเบิ่งแล้ว
ก็บอกว่าฟังมือก่อนเนาะ
ได้ครับ
ก็มีก็ต่อไปนั้นนะ เรื่องว่าฟังมือก่อนเอาเชื่อก็ว่ามือก่อนนะ
จบเบิ่งก่อน
ยังหมุนอยู่อ่ะ
คือแล้วมือลืมเป็นแต่ไม่ข้างคือ
หลายคนเป็น
ข้างคือได้ดีข้างคือ
กินข้าวง่ายแล้วละน้อยก็ออกมาหน้าทุกคน ออกมาเอากระตุกน้ำมันไปซื้อน้ำมันอยู่บ้านน้องเดิน ทางไปในเมืองพระ ไปซื้อน้ำมันมาเฮอน้ำเบาหรือไม้เฮ็ดที่พักเฮอทุกคน เฮ็ดตุบเฮอ ออกมากับเบาขาวเนี่ยทุกคนเบาขาวมาดีควาย เบาขาวว่าผมละน้อยนะคิดว่าละน้อยโดนไฟฟ้าช็อต <laughs> ยุงทุกคนแบบว่าผมมันฟูนะผมน้อยมันป่งไหมแล้วมันเอ็ดชลุบขึ้นนี่ บ่มีกิบน้อยนี่ไป จะมากระตุ้นนอน ไปวันนี้ทุกคนนี่ ตุกน้ำมัน เอา400,000ทุกคนเอ้ย มันน่าจะเครื่องบ่ตุกอันนี้เนี่ย ไปซื้ออยู่ปั๊มบ้านของเดินบ้านละน้อยบ่มีปั๊มน้ำมันทุกคนเอ้ย ไปวันนี้ปกติสิเอาบอลิงกับสาวตุลาไปนำเบาลิงเขาไปขูดเบ้ากับเบ้าดีสาวตุลาไปไฮน้ำนาทุกคนเลย ละน้อยก็เลยไปผู้เดียว แต่บ้านละน้อยไปบ้านน้ำเดินกับไกลเติบ รถกับบ่มีเสียงอีกอักอีกอักกูเลยทุกคนเลยวันนี้นะถ้าก้าวเสือขี่เดี๋ยวอีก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 จะเสียงเหมือนตึงตั้งตึงตั้ง แล้วน้อยเอาไปแปลงเมื่อเช้านี้ แปลงหน้าบ้านเท่านั้นทุกคนเลย นะถ้าแปลงอยู่บ้านท่านพอดีเมิด300,000เงินไทยกะประมาณ600 บาท มาหอดปั๊มแล้วทุกคน เต็มตุกนี่ทุกคน บ่ฮอด 400,000 เลย มันเต็มตุกก่อน 328,000 ตอนนี้น้อยก็มาเฮือนนะทุกคนเอ้ย ซื้อน้ำมันมาไว้ บ่ได้เฮ็ดมื้อนี้มื้ออื่นดอกทุกคน ถ้าเบิ่ง จักมื้อเลอนะบ่าวว่างแล้วกะมาเริ่มใหม่ ตัดภาพมาตอนนี้กะค่ำแล้วเนาะทุกคน ดังไฟนึ่งข้าว บ่าวดิ่งก็มาแล้ว ไปขุดเบ้ากะ ได้บ่บ่าวดิ่ง
บ่ได้ซ้ำ
บ่ได้ซ้ำ ได้แต่ปลา เออ บ่าวดิ่งมา บ่าวดิ่งได้ปลามา ปลาคอเด้ ปลากั้งเด้ นึ่งข้าวสุกจั่งเฮ็ดกินทุกคนเอ้ย บ่ได้ซ้ำ มีเสียงรบกวนเด้อทุกคน ขอโทษหลายๆ เสียงน้าสาวบดห้ำเกือเป็ด ข้าวก็พอซอยแล้ว อันนี้โหผัก แม่น้อยโลขึ้นมาแล้วทุกคน โหผักอยู่สวนเท่านี้แหละ เป็นโหตึงอยู่เลยเนาะ เอาไว้ปลูกปีหน้าแน่ แล้วก็ไว้เสื้อแจ่วแน่ทุกคน ตำมันแจ่วเสื้อโหผัก แซ่บ เบอร์บ่มีแล้วก็เสื้อโห บัดนี้มันก้อยแล้วเด้ ตุลาก็มาแล้ว หันนี้ได้พี่โดนี่นะ ปลุงปลิงมานี่
ไม่
ป่งเบิ่งดูนี่นะ โอ้ ได้หน่อไม้จะนางพร้อม มาเรียบร้อย หน่อไม้ก็เต็มถุงยางนึงทุกคนเอ้ย สาวตุลาผู้มาแต่ปลูกมันต้นซอยนากะ
หากระบอกแคน
หากับแคลอรี่ พอแกงเลยนี่กะทุกคนเอ้ย หน่อไม้หุนไห้ มายิบมายี่เนาะ
เอาอยู่ไห้งานสะใจฮะ
<laughs> เออ ตัวน้อยเนี่ยทุกคนเอ้ย หน่อไม้กะ
เออ มือได้กะยาก
พอแกงเลยนี่กะ หลายเติบ มี FC บางคนก็ถามว่าครอบครัวหล่าน้อยมีจักคนเนาะ คือนึ่งข้าวหลายแท้ มีแปดคนเด้อทุกคน มีพ่อเฒ่า เออ ว่าผิด มีแม่เฒ่า น้าสาว แล้วกะพ่อแม่ หานึ่งมื้อแลงนะบ่หลายส่ำมื้อเช้า ถ้านึ่งมื้อเช้านะเต็มโม้ย มื้อแลงนะบ่เต็ม เคิ่งโม้ย ฮ้วนโม้ยขึ้นนั่น ซอยข้าวแล้ว เฮาก็มาโค่ปลาก่อนบัดนี้ ปลาบ่ดิ่งก็พอได้ต้มแจ่ว ปลากั้งน้อยทุกคนเอ้ย ตัวนี้ปลาค่อ ตัวเยอะๆ นี่ปลากั้ง เดี๋ยวสิใส่ก่อน น้ำก็ฟดถาดๆ แล้วทุกคน ปลาก็โค่แล้วแล้ว เอาลงก่อน ปลาแน่กับปูแน่กับปูขี้เหล็ก ต้มเข้ากันนี่ พอละน้อยหากะมาแต่ไปเป้าทุกคนเอ้ย ใครแน่บ่พอเลยซ้ำเก่า
ใส่เด้ บอกเด้
เป้านะพอเลงอยู่บัตเตอร์ทุกคนเอ้ย แม่ละน้อยพาไป ไปอาบน้ำแม่สาวตุลา บ่ได้บ่อาบน้ำเถอะ ไปแม่อาบน้ำนะ
อาบแล้วอยู่บ้านไว้ใส่
น้าสาวใบดอกไม้ทุกคนเลย เดี๋ยวใบดอกไม้ก่อน น้อยเดียวหรอหน่อไม้กะ สละมันทุกคน แต่ตัวน้อยตัวเยอะปนกันมีอยู่นะ ซำนี้ หน่อไม้หุนไห้ น้อยแท้น้อยว่านี่ก็ใบบ่จนบ่เป็นอันนี้เถอะ สมสาวตุลาหานะทุกคนเอ้ย สาวตุลาก็บ่แค่โดดี้หานี่นะ
ฮ้องเลยเด้เนาะ เอาฮ้องบ่อนนั้น
ที่เรียกว่ากะปูนะ น่ะ กะปูแดงกะทุกคน
เฮาแลกุดนะ
สละอู <laughs> สละมัน
เฮา
นี่กะเอาเนาะตุลาเนาะ
เออ กะปูโคกอันนี้จะเป็นบักเป็นเดียว เอ้า กะปูบัก
มันมีได้กะปูโคก
ปูนอนนำอ้ายขาวหั่นบ่
เออ นอนเนาะ ปูผ้า
บ่ นอนเนือก็ได้
อยู่ไฮ่เขาบ่เลยนะ หรืออยู่ห้องโห้ย ห้องนั่นแหละ
ต้มแล้วบ่
ล้างที่ล้างมือเป็นกระดานเพื่อจะได้ ต้มปูต้มปลา อันนี้จะแม่นต้มปูต้มปลาทุกคน มีปูนำ นี่ เปื่อยเลย เฮาต้มปลากะสุกแล้วทุกคนเอ้ย ยังใบหน่อไม้ ใบหน่อไม้บ่ทันแล้ว ใบแล้ว แล้วกะน้าสาวจะไปคดแกง น้อยกะสิไปหาอาบน้ำก่อนบัดนี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ ขอบใจเบิดทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชม เพื่อเป็นกำลังใจให้หล่าน้อยเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้า บาย